สวัสดีงังคนค่ะ ขอบคุณค่ะสบายดีสาวตุกตาโดยสบายดีเด้อสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวายดีอ่าสาวคลองสิงสวัสดีค่ะสาวคลองสิงน้องซุปเอรเข้าข้างเลย กลัมาแล้วก็อย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ให้น้องตงุ้มอยเดอ้อไปไหนเที่ยวทะเลสนุกไหมสนุกมากๆค่ะเที่ยวทะเลสนุกมากๆลืนะคะสบายดีปีไหมเดอ้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังร่งงนนะำรวยเงินทองเด้อสบายดีีไหมพี่กันเนาะขอให้ทุกท่านากับร่ำรวยเงินทองคื่กันเนาะขอให้มีทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้งานที่การงานลาบรื่นขอให้เงินทองงมากสีมาเด้อ ใจเด้โอโดยเข้าใจเออข้าใจคือกันเข้าใจอีกสคือกันเด้อเนาะที่ไทยฮอนที่ไทยฮอนบอหรือว่าที่ไทยที่ไทยฮอนทุกคนเด้อก็อยูดีละฮอนคือกันทุกคนแต่ว่ามันกับเพราะว่ามทุกคนมันฮอนอันแต่บาง มันทอนแต่มันก็ยู่แต่ว่าพี่อื้นมือนกับม้อนใช่ทุกคนท่าไปสดทิ่ันถ้าไปสุดทสศันกบมันต้องเป็นฮ้อนตานนี้เนาะคนไกลคนไกลเซคนไกลเซสบายดีเนาะตุ๊กมวนบอทะเลโดยมวนหลายทุกคนทะเลมวนมวนเนาะมวนขับยิ่งเที่ยวทะเลมวนมวนเนาะไปดูแล้วหรือยังดูแล้วค่ะเราไปดูแล้วค่ะ ไปดูแต่เมื่อคืนแล้วค่ะดูก่อนนอนค่ะสวัยดีตุ๊กตาคนสวยโดยสวัยดีเด้อ ผมว่าอยู่ตรงที่สีอยู่นะมันฮอนบอทุกคนเพราะว่าตรงนี้ตัวมันฮ้อนฮอนเนาะฮอนคาฮอนแน่เลย<ม>บอกกลับมาที่ลองซานว่าสาวตุกตา รับยู่ักกุกิกับไปร้องสาญยู่แต่ว่าตอนนี้เขายังบหรหนได้ปับเถอเนาะคิดอยู่ว่าิลินสงการวิสัยดีิลินวีราวดีหรือว่ายูไทยดีกับโมโน,นะแต่ิลินไิใสดีเล้เออทุกคนนอกตุ๊กไม่อยากซีบอกเนาะอ่านเพสสีถามมาหลายๆว่านอกตุ๊กตานอกกุ๊กตาเมื่อไหร่สมัครียนเนาะ คือมือสมัครเียนนาเป็นเดือนนี่แหละทุกคนแต่ว่าถ้าสมัครแล้วลจะบอกเ้อเนาะอ่อนอีบย <c oughs> ูบาลเฮาดีกว่าใด โดยมันมันกับแม่ทุกคนค้าต้องกู้เงไปเียอยู่บ้านน่ะก็จะได้ดีน้ำพ่อน้ำแม่แน่แล้วก็จะได้อยู่กับครอบครัวแน่เขาจะได้แบบไปตักบ้าดญาตินาแม่แล้วก็ได้ไปขุดผอยู่บ้านเันนทุกคนอยู่ไทยกับตุรกีกับพวมันบสเปนด้ไในพ่ติรค่ะยังว่าได้เคยยินเพื่อสินะจะเ่ร้าที่สองใจเย็นมากกว่านี้ ส่วนยางพาราเป็นอย่างไรเป็นห่วงหรือคอรับอ๋อตอนนี้ส่วนยางพารากะเอ่อเสดงวคนมันก็นยังคือเก้าเพราะว่ามันหากกะไม้ไปสองสามมือก่อนเมือกคอนละกะมันตอนนี้มันกับกีบบได้เนาะเพราะวา่าที่กีบบด้ยจะลามันชึกไปไม้แล้วใปไม้แบบไม้โปยางไม้ลวดยางเนาคนคนละกะมันไม่ดีเลยแหะส่วนยางเพราะว่าใบไม้มันหลายเนาะเพราะว่าใบไม้ส่วนใบไม้ล่นแใน่คี่ไรเป็นคนละกละัน ใบไม้มันหลายเลยจะให้ใบไ,ไม้นอค่ะที่โบราณเพราะว่าตัวยางมันดำจะมีน้ำยางเนะต้องพาให้น้ำยางมันฟูนๆก่อนเนาะเมื่อนี้แม่คูกับได้แม่คูณกับเอลยนาเนาะเป็นเป็นเอลิสไพร์นั่งตุ๊กเละกับต้องไทเกอร์เนาะพากันไปกวดไปกวดใบยางเนาะเพราะว่าใบยางมันหลายราะยัดือใสไ,ไม้อีก,นกเนากเลยไปอวดใบยางให้มันแบบจีงจี้ยงเนาะที่อยู่ประเทศ อ่าอฟริกานิสถานตอนใต้อโอ๋งประเทศอิกาเลยเนาะค่ปะปไปเ็ศงานอียองอย้งอ เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะห้าโมงครึ่งเร็วๆเฮลโหลเอ้ยฮาวโอ้ oh, เดี๋ยวอันคําอันคําทำไมต้อง ทำไมต้องพิมพ์ภาษาอคิษมาด้วยอาจจะทดสอสบภาษาคิดลองซุเป็นมองทุกท่้อ่านภาษาคิดพวกเกมนะคะเดี๋ยวอ่านนี้ก่อนนะคะแต่กลับมาบ้านเทาแต่กลับมาแต่กลับมาบ้านเทาไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันกับพ่อแม่แม่ทุกคนทีาเรากลับไปนี่ลำบานะคะที่จะไปเที่ยวกันกับพ่อกับแม่เมันจัมีความซุขไปอิซแน่นเนาะจะเป็นมันมนความสุขหลได้แหละตองตุกมากกว่าน,นั้น เอาแล้วภาษาอกฤษมามาอ่านกาันถ้าทุกคนถ้าลูกตุ๊กอ่านคิดไม่ยากว่าให้ลูกตุ๊กนะคะ How oh, oh How old is you are เยอะอีกอย่างหนึ่องบันลูกอ่านผอทอุกคนจริงๆลูกตุ๊กสามารถปฏิบัติตอ่อโดยที่ว่าอา่านค่ำๆเลยๆได้อยู่แต่ว่าถ้าจะแบบว่าให้มาแบบ อ่านแล้วประกอบรวมเน่ย่านไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเมื่อกินภาษากินเลยจะบอกให้ได้แค่บางคำอ่านได้แค่บางคำแต่ว่ามันจะแปลบม่ได้นะคะดแูแม่เน,นี่อมาตัวนี้เนะโอเคไหมโอ้โห <laughs> <c oughs> มาเป็นชุด กอ้โหยลองุณอ่านภาษาอังกฤษบ่ได้ให้น้องตุ้งเรียนภาษา,ษา,ษาอังกฤษก่อนทุกคนแล้วทุกคนมันจะพิมพ์แบบนี้มานะแล้วคิดจะอ่านให้นะคะอยู่กับไผ่อ๋ออยู่กับอัานตานะคะตาคนนั่งอยู่ออฟฟิศนะคะตัวคุณตุ้งนั่งหน้า,นาถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ยู่กับแม่หนึงนะคะแล้วก็กระต่ายน้องกระต่ากงั้นเอากล้องเร็วลูกลรกวเร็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 วเ 一群广东人，是个女吗？ และภาษาอังกฤษเข้ามาละทีนี้อ่านว่าเป็นดอกค่ะไอแอมแอมอะไรวะไปแค่นั้นแหละอากอออารทดสอบภาษาอังกฤษต้องคุกเลยนะต้องคุกบอกแล้วไปอยากทดสอบมันจบเลย พี่ไปแล้วนะไปทำงาน CIA งาน CIA คืองานแบบไหนคะมาบ้านเฮาไปส่งน้ำพระพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อหน้าพ้อตากันกบครอบครัวโดยแม่นุ่งเี่งแับช้เสเม็จุุกคนแต่ญากไปส่งน้ำส่งพระกับพ่อกับแม่เนาะเพราะว่ากับ พี่หนึ่งมีแค่ข้างนึงเองนะทุกคนไปว่ามาอนอะไรคิดถังอีกแน่อะน้องตุ๊กตอนนี้อยู่บ้านย่าบอบอค่ะตอนนี้อยู่อ่ะปะทุมค่ะทุกคนน่ารักจังน้นองตุ๊กตาขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะเขาจะขาดว่าคา่ะตอนยันไล่สดกันเลยตอนนี้รู้สึกปวดท้องม,มาก กดท้องสวัสดีตุ๊กตาแก้มสวัสดีค่ะตอนนี้มันสุดกดท้องมาเอยขอบคุณสำหรับติ๊กเกอร์ค่ะกินอย่างมาล่ะอะอกตุ๊กบอ๋ ก็กินอะไรเข้าพัชซื้อทุกคนแต่ว่าแต่ว่าส่วมสองสามเมือหลังอ,ะอ่ะตีมันก่อนนะทุกคนคือ,อ,อน,น้องก็กินมมอะไรส้มตำแล้วก็กินแตมมงโมแล้วก็กินแตงโมเบเกอร์ลายแล้วก็เจ็บท้องถ้าทุกคนเจ็บท้องง่ายอยูแล้วก็ทุกคนที่รักกินแตมมงโมเนี่ยยา <Yeah. c oughs> าไปอย่ากนอนซะแล้วฮึขอบเงินเลยเงินบอบ่ตีของบอตีของแซบน่าปวดท้องกตธรรมดา เมนทุกคนของแซ่ปานี่นะคะกับอากาโต้โคทองอยู่แล้วเพราะว่าเป็นส้มตํานะคะน้องตุ๊กซาด์เดอร์ราบอเป็นสาวแล้วเดอร์เปิงแกงเจ้าของนําจ้าเป็นงส่วนแยงเจ้าของนัน,น,นด้วยค่ะถามว่าดื้อบวกับซึ่งคือเกาแล้วทุกคนบม่มีอยู่ดีๆแล้วให้น้องตุก๊กดือ้อตุ๊กกรบ่ดื้อแล้วก็มีผู้หยอ,นอกนล้วตุ๊กจึดือ้อถ้ามีผู้หยอกตุ๊กน้ํตุ๊กกัะดือ้อ ตอนนี้น้องตุ๊กุูมใจเรื่องปเปลี่ยนมากเลยกลัว่าจะมีเอฟซีคนใดที่ให้คําแนะนําเลยบอนะคะตู้ตาว่าไงคะตอนนี้น้องทุกคนภูมิใจเลยในการที่จะเข้ามาหาลาัยทางนี้ต้องตุกคุณูว่าเขาต้องเตรียมอยะไรหลายอย่างบอยบุณรู้ว่าเป็นนักศึกษาใหม่ ได้ได้เห็นหนุ่มก็ได้ได้เสื้อกับเสื้อข้อกห่วงกลมแนกลมหนก็ได้แล้วข้อคดามาทีโทรสดรลายสดลายสดีสดสดยบต,ต้องน,งนอนทุกทีเลย ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่มาอวยพรให้น้องวันเกิดเอ้ยให้วันเกิดน้องไทเกอร์ด,ด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องไทเกอร์ค่ะทุกคนตัวเองก็โบได้กลับไปนะสมโบได้กลับไปซื้อเค้กให้น้องไทเกอร์เลยนะคะคนเบิงน้อยแพนแมนแหละทุกคนเพราะว่าซ้อมไม่หนาตุกไลท์สเตอสองข้างหนึ่งนอะือสามข้างข้างที่สาม ซ่องนี่ขนาดทุกคนน้องทูกเพศมาประมาณปีนี้น่าจะเข้าปีที่สามแล้วมั้งเพราะว่าซ่องนี้ท่านเคยเดินแทกครั้งหนึ่งนล้วกู้ผ่ากกูมาได้ว่างเดือนก่อนเนาะแ้กู้่ากับกูซ่องมาได้แล้ว่ะเดือนก่อนนี่ทุกคนแล้วก็หากลับมาลายสดเนาะแต่กูแปลกใจที่จะม,มีคนดินห้องติดกับบุคคลได้ไลายสดแน่ก่อนที่ซ่องวันวที่แทกตอนนั้นเนาะ เออเอสตาซาเออทุกคนเดี๋ยววันตัวเองจะขอตัวลาไปก่อนทุกคนเพราะวัาวานตัวเองแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าคนยังพันเลิกงานนอนไปก่นเดียวปลุกเอาไว้ไลฟ์สดต่อนก็ประมาณอสองทุ่มนะทุกคนว่าที่ต้องปุ๊กพ่อไปในชุดสดทันแล้วชุดประมาณสองทุ่มแต่ตัวเองกำลังลองมาไลฟ์สดอันนี้เบิรงนะลองไลฟ์สดในตอนห้าโมงเบิร์กวันที่เป็น,งปนยงไบเนาะ น้องตุ๊กน้องกุ๊กพีกได้สล,ลินน้ำบอลโลยสล,ลินน้ำกันอยู่ทุกคนสล,ลินน้ำกันคุยกันจ้าไปทุกคนเดี๋ยวเอาไว้เจอกันอ่าตอนสองทุ่มเนาะเพราะว่าคนมาจ้างแบบคนแบบเวลาเลิกงานแตบบ่กำมีเอฟซีเพื่อจ้างมีเวลาคุยกันมันงทุกแม่เพราะว่าเดี๋ยวน้องตุ๊กอ่านมาไวเอฟซีพอเลิกงานกันยาน่านเพื่ออาหารสี่นะเพราะว่าแต่เห็นใจเอฟซีน้ำแม่สนะ โดยบายบายโดยบายบายเด้อทาเจอกันตอนสองทุ่มเด้อหรือว่าตอนแปดโมงภาษาภาษาลังหรือว่าตอนแปดโมงเนาะเป็นสายลับของเอฟซีไอเอออยู่ไทยเอออยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะโอ้ชู้ๆชนะคะเดยวเอาไว้เจอกันตอนสองทุ่มนะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดใหม่นะคะ ไปกันเลยทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันตอนอีกสองทุ่มแล้วกันนะคะบ๊ายบาย